สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Snake Eyes G.I. Joe Origin เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เฮนรี่ โกลดิง รับบท Snake Eyes แอนดิว โคจิ รับบท ทอมมี่ ฮารุกะ อาเบะ รับบท อากิโกะ และทาเคฮิโร่ ฮิระ รับบท เคนตะ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ สเน็กในวัยเด็กกำลังไปพักผ่อนกับพ่อที่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่ง จนเมื่อถึงเวลากลางคืน พ่อสเน็กรีบมาปลุกลูก และบอกให้ไปซ่อน เมื่อสเน็กซ่อนตัวแล้ว มีกลุ่มชายฉกรรจ์นำโดยออกัสตินมาเคาะประตู เมื่อออกัสตินเข้ามา เขาสั่งให้ลูกน้องจับตัวพ่อของสเน็ก ขณะที่เขากำลังเล็งปืนจะฆ่าพ่อสเน็กนั้น สเน็กออกจากที่ซ่อนและปัดปืนออก พ่อสเน็กเห็นท่าไม่ดี จึงบอกให้ลูกหนีไป สเน็กจึงหนีเข้าไปในป่า สุดท้าย พ่อสเน็กก็ถูกออกัสตินฆ่าตายในที่สุด เวลาผ่านไป 20 ปี สเน็กเป็นนักสู้ใต้ดิน ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ เคนตะเฝ้าดูอยู่ตลอด เมื่อสเน็กต่อสู้ชนะ เคนตะจึงชวนมาร่วมทีมด้วย ตอนแรกสเน็กไม่สนใจ เพราะเขาไม่อยากทำงานให้กับใคร แต่เคนตะบอกว่าเขาสามารถหาคนที่ฆ่าพ่อสเน็กได้ สเน็กจึงยอมทำตามเคนตะ หลังจากวันนั้น สเน็กจึงทำงานเป็นนักแล่ปลา เพื่อซ่อนอาวุธในตัวปลาให้เคนตะ โดยเขาสนิทกับทอมมี่ ยากุซ่าอีกคนในแก๊ง ในวันนี้เอง สเน็กถูกเรียกตัว ทำให้พวกยากุซ่ามารุมล้อม ทันใดนั้น ยากุซ่าจับตัวทอมมี่ และเคนตะปรากฏตัวขึ้น และบอกทุกคนว่า ทอมมี่เป็นสายลับ เอาข้อมูลของแก๊งเราไปบอกคนอื่น เคนตะจึงยื่นปืนให้สเน็กเพื่อฆ่าทอมมี่ ขณะที่สเน็กจะเหนี่ยวไก เขาหันปืนไปทางอื่น เมื่อเคนตะเห็นดังนั้น เขาจึงรีบขับรถหนี ส่วนสเน็กและทอมมี่ต้องต่อสู้กับยากูซ่านับร้อยคนที่รอจัดการทั้งสอง ทั้งสองต่อสู้อย่างสุดความสามารถ จนสามารถเอาชนะยากูซ่าได้ทั้งหมด และตามเคนตะไป เมื่อทอมมี่เห็นเคนตะ เขาจึงเข้าไปต่อสู้ด้วย แต่ทอมมี่ไม่สามารถสู้เคนตะได้ จนสเน็กเข้าช่วยเหลือ ยากูซ่าก็กรูกันออกมา สเน็กจึงนำทอมมี่หนีออกมาได้ในที่สุด แล้วสเน็กก็สลบไป เมื่อสเน็กฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าตนเองอยู่ในเครื่องบินส่วนตัว ทอมมี่จึงบอกเขาว่า พวกเรากำลังกลับบ้าน สเน็กจึงถามว่าเรากำลังจะไปที่ไหน ทอมมี่จึงตอบว่าเรากำลังกลับญี่ปุ่น บ้านเกิดของเขาเอง เมื่อถึงญี่ปุ่น สเน็กได้รับการต้อนรับอย่างดี มีขบวนรถมาต้อนรับ สเน็กและทอมมี่ถูกนำตัวมายังปราสาทหลังหนึ่ง เมื่อเข้าไปในปราสาท สเน็กพบกับเซน หัวหน้าแก๊งยากุซ่า อาราชิคาเกะ เซนจึงกล่าวต้อนรับสเน็ก เธอยังบอกอีกว่า ยินดีต้อนรับสเน็กเข้าแก๊ง แต่ต้องผ่านการทดสอบ 3 ขั้นตอนก่อน ทอมมี่ยืนยันว่าสเน็กจะเข้ารับการทดสอบนี้ เธอจึงออกไป ทอมมี่จึงแนะนำให้สเนกรู้จักกับอากิโกะหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยของที่นี่ หลังจากสเนกพักผ่อนแล้วสเนกจึงถูกนำตัวมาทดสอบด่านแรก โดยสเนกได้พบกับฮาร์ดมาสเตอร์ปรมาจารย์ที่มีฝีมือการต่อสู้สูงส่ง ซึ่งด่านทดสอบนี้คือการทดสอบการลดทิฐิ ถ้าสามารถลดทิฐิได้ก็จะสามารถผ่านไปได้ ฮาร์ดมาสเตอร์จึงหยิบถ้วยมา2ใบ แล้วไปตักน้ำยื่นให้สเนกเขาบอกให้สเนกแย่งถ้วยจากมือเขาให้ได้ภายใน4ครั้ง สเนกจึงเข้าไปต่อสู้กับฮาร์ดมาสเตอร์แต่ผ่านไป3ครั้ง เขาก็ถูกฮาร์ดมาสเตอร์อัดซะน่วม จนครั้งสุดท้ายสเนกนึกถึงคำพูดที่ว่าให้ลดทิฐิ เขาจึงขอแลกถ้วยจากฮาร์ดมาสเตอร์ ฮาร์ดมาสเตอร์ทำตามทำให้สเนกผ่านบททดสอบนี้ ในคืนนั้นเองสเนกขับรถออกไปข้างนอก เพื่อมายังออนเซ็นแห่งหนึ่ง ที่นั่นสเนกได้พบกับเคนตะ เขาจึงรีบต่อว่าเคนตะทันที เพราะเขาไม่อยากเข้าไปต่อสู้ในสงครามระหว่างตระกูล เพราะทอมมี่และเคนตะต่อสู้กันเพื่อขึ้นมาเป็นผู้นำแก๊งอาราชิคาเกะ แต่ทอมมี่เป็นผู้ได้รับเลือก เคนตะจึงถูกเนรเทศออกมา เคนตะบอกว่าเขาจับตัวคนที่ฆ่าพ่อสเนกได้แล้ว ให้ไปทำตามแผนการ โดยเขาสั่งให้สเนกไปขโมยอัญมณีแห่งตะวันมา ซึ่งอยู่ภายในปราสาท สเนกจึงจำใจทำตามเคนตะ เช้าวันต่อมา ขณะที่สเนกสำรวจภายในปราสาทนั้น ทอมมี่มาเจอเข้า และได้เล่าถึงอัญมณีแห่งตะวัน ที่แก๊งของเขาต้องรักษาให้ปลอดภัย เพราะอัญมณีอันนี้มีพลังในการทำลายล้างสูงมาก พวกเขาจึงต้องปกป้องไว้ โดยการเข้าถึงได้นั้น ต้องใช้ DNA ของคนในตระกูลเท่านั้น ในช่วงกลางวัน ขณะที่สเนกกำลังเดินสำรวจบริเวณปราสาท เขาได้เจอกับอากิโกะที่ยังสงสัยในตัวเขา ทั้งสองจึงได้ประลองฝีมือกัน อากิโกะเก่งกว่ามาก สามารถเอาชนะสเนกได้อย่างง่ายดาย แต่แล้วทอมมี่ก็โทรหาอากิโกะให้ไปดูอะไรบางอย่าง อากิโกะและสเนกจึงไปพบกับทอมมี่ ทอมมี่จึงบอกว่า เขาได้ข้อมูลมาว่า เคนตะกำลังขนอาวุธเข้ามาในญี่ปุ่น และตอนนี้เคนตะก็อยู่ในญี่ปุ่นด้วย ทั้งสามจึงออกไปล่าตัวเคนตะ เมื่อถึงที่หมาย พบยากุซ่าจำนวนมาก ทั้งสามจึงเข้าต่อสู้กับยากุซ่า จนทอมมี่เห็นเคนตะ ทั้งสองจึงได้ดวลดาบกัน แต่เคนตะก็สามารถเอาชนะทอมมี่ได้อย่างง่ายดาย สเนกเห็นท่าไม่ดี รีบฟันเสาไฟ จนเสาไฟโค่นลงมา เคนตะจึงหนีไป หลังจากวันนั้น สเนกจึงไปพบกับเคนตะอีกครั้ง และเขาได้รู้จักกับบารอนเนส หัวหน้ากลุ่มคอบบ้า องค์กรก่อการร้ายระดับโลก ซึ่งข้อมูลนี้ ทอมมี่ก็ได้รับรู้เช่นกัน ทอมมี่จึงเรียกสกาเลตซึ่งเป็นคนในหน่วยโจมาช่วยต่อสู้ สเนกได้รับคำสั่งให้ไปนำอัญมณีมาให้ พร้อมทั้งให้ดูรูปของออกัสติน คนที่ฆ่าพ่อสเนก สเนกจึงยอมทำตามแผนการต่อไป เมื่อสเนกกลับถึงปราสาท เขาได้รับการทดสอบด่านที่ 2 กับ Blind Master ซึ่งการทดสอบนี้ทำให้สเนกได้รำลึกถึงวันที่พ่อของเขาถูกฆ่า ซึ่งก็คือจุดอ่อนของสเนก หลังจากผ่านด่านที่ 2 ไปได้ สเนกต้องเข้าไปทดสอบด่านที่ 3 โดยเขาต้องลงไปยังบ่อ ซึ่งตรงกลางจะมีแท่นหิน เมื่อสเนกลงไปแล้ว พบกับงูยักษ์โบราณของแก๊ง อากิโกะบอกว่าถ้าสเนกจิตใจบริสุทธิ์ งูยักษ์ก็จะไม่ทำอันตราย ปรากฏว่างูยักษ์เข้าจู่โจมสเนก อากิโกะเห็นท่าไม่ดี จึงเข้าไปช่วยเหลือสเนกออกมา หลังจากนั้น ทอมมี่ สเนก และอากิโกะถูกทำโทษโดยเซน สเนกจึงถูกสั่งให้ออกจากปราสาท โดยสเนกให้เหตุผลว่าที่จิตใจเขาไม่บริสุทธิ์เพราะพ่อของเขาถูกคนฆ่าตาย ก่อนออกจากปราสาทไปนั้น สเนกมาพบกับทอมมี่ และทำสัญญาเลือดต่อกัน โดยสเนกได้เช็ดเลือดของทอมมี่ไว้ที่ผ้าเช็ดหน้าไว้ หลังจากสเนกออกจากปราสาทได้แล้ว เขากลับลักลอบเข้าไปอีกครั้ง และทำลายระบบรักษาความปลอดภัยของปราสาท ทำให้คนในแก๊งรีบมาดูที่อัญมณี ทอมมี่จึงใช้เลือดเปิดกลไก และพบว่าอัญมณียังอยู่ดี เมื่อสเนกรู้ที่ซ่อนแล้ว เขารอให้พวกทอมมี่ออกไป และเปิดกลไกโดยใช้เลือดของทอมมี่ที่ผ้าเช็ดหน้า เมื่อสเนกได้อัญมณี อากิโกะปรากฏตัวขึ้น ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน แต่สเนกฉวยโอกาสหนีได้ในที่สุด สเนกรีบนำอัญมณีไปให้เคนตะ เมื่อเคนตะได้รับอัญมณีแล้ว เขาจึงลองใช้พลังทำให้ร่างกายของยากุซ่าคนหนึ่งหายไปทันที เคนตะจึงบอกให้สเนกไปเจอคนที่ฆ่าพ่อเขาได้ สเนกจึงเดินเข้าไปยังอาคารหลังหนึ่ง พบกับออกัสติน ออกัสตินจำได้ว่าสเนกคือใคร สเนกจึงถามสาเหตุที่ฆ่าพ่อของเขา ออกัสตินจึงตอบว่าเพราะพ่อของสเนกเป็นสายลับและถูกจับได้ ออกัสตินจึงได้รับคำสั่งจากคอบลาให้ฆ่าพ่อของสเนก เมื่อสเนกรู้ว่าคนที่ฆ่าพ่อของเขาคือคอบลา เขาจึงปล่อยตัวออกัสตินและกลับไปชิงอัญมณีคืนจากเคนตะ ทางด้านทอมมี่และอากิโกะทั้งสองได้รับคำสั่งจากเซนให้ตามล่าตัวสเนก ทั้งสองจึงออกตามล่าตัวสเนก ซึ่งตอนนั้นสเนกกำลังต่อสู้กับลูกน้องของเคนตะ ทั้งสองจึงคิดว่าสเนกสำนึกผิดจึงเข้าไปช่วยเหลือสเนก เมื่อจัดการลูกน้องเคนตะหมดแล้ว ทั้งสามจึงมุ่งหน้ากลับมายังปราสาท ซึ่งตอนนั้นเคนตะใช้อัญมณีทำลายปราสาทไปแล้ว ทั้งสามจึงไปสมทบกับเซน เซนจึงวางแผนให้ทั้งหมดล่อเคนตะไป และจัดการใช้เกวียนขนระเบิดพุ่งชนใส่เคนตะ เมื่อเคนตะใช้พลังทำให้เกวียนระเบิด เคนตะจึงทำอัญมณีหลุดมือ ทอมมี่เห็นดังนั้นจึงคว้าอัญมณีไว้ แต่เซนรีบห้าม ทอมมี่ไม่ยอมฟัง ใช้พลังใส่เคนตะ แต่เคนตะก็รอดไปได้ เคนตะวิ่งเข้าไปในป่า แต่สเนกตามมาทัน ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน สเนกต่อสู้ไม่ได้ จึงล่อให้เคนตะลงไปยังบ่อที่มีงูยักษ์โบราณ เมื่อทั้งสองตกลงไปในบ่อแล้ว เคนตะถูกงูยักษ์จัดการทันที ส่วนสเนกที่จิตใจบริสุทธิ์แล้ว งูยักษ์จึงไม่ทำอะไร หลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้ว เซนเรียกทอมมี่มาลงโทษ เพราะตระกูลมีคำสาบานว่าจะไม่ใช้พลังของอัญมณีทำให้ทอมมี่ถูกขับออกจากปราสาท และกลายเป็นสตอร์มชาโดว์ส่วนสเน็กที่คิดว่านี่คือความผิดของเขา เขาจึงออกไปตามตัวทอมมี่ ซึ่งก่อนออกไปนั้นสกาเลตมาบอกว่า พ่อของสเน็กเป็นคนในหน่วยโจ สเน็กสามารถเข้าร่วมหน่วยนี้ได้ทุกเมื่อ หลังจากนั้นสเน็กจึงออกตามหาทอมมี่ โดยได้รับชุดเกราะจากอากิโกะแล้วกลายเป็นสเนคอาย จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากๆครับดำเนินเรื่องได้กระชับดี และฉากแอคชั่นทำได้สนุกมากๆครับ ฉากฟันดาบอย่างมันมาก ใครแฟนหนังแอคชั่นมันๆ แนะนำครับ เรื่องนี้สนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ